วันนี้จะมาทำเมนูข้าวอบเต้าหู้เจนะครับ สวัสดีครับผมปั้นจากยี่ปั๊วตัวพ่อนะครับ วันนี้จะมารีวิวซอสผัดผักรสเห็ดหอมสูตรเจนะครับ โดยเมนูที่ทำนะครับคือข้าวอบเต้าหู้นะครับ แล้วก็จะใส่ซอสตัวนี้เป็นเครื่องปรุงเขาบอกว่าอร่อยมาก มาลองทำกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับทอดเต้าหู้ ความสุกประมาณนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องถึงกับให้กรอบนะครับ เอาแค่ให้เขาเซ็ตตัวไม่แตกตอนหุงก็พอ ขั้นตอนต่อมานะครับเต้าหู้ข้าวโพดแครอทถั่วลันเตาหั่นเต๋านะครับ เห็ดหอมนะครับ แล้วก็ข้าวนะครับ อันนี้ล้างไว้แล้วนะครับ ต่อมานะพระเอกของเรานะครับ ซอสผัดผักเห็ดหอมสูตรเจนะครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยใส่ซอสผัดผักพอ ผัดให้เข้ากันนะครับ มีแค่ตัวนี้นะครับ ก็เจได้นะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยดำนะครับ ลงหม้อหุงข้าว
ลุ้นกันว่าหม้อเราจะใส่พอไหม
โอ้หุงได้หุงได้
ได้ฮะ
มา
ลุ้นกันว่าข้าวเราจะสุกไหม
สุกไม่น่าล้นหรอกน่าจะถึงแค่ระดับน้ำโอ้หอมน่ากินมาก นี่นะฮะน่ากินมากแล้วกินอย่างหอมอะดูข้าวอบเห็ดหอมสูตรเจนะครับ อร่อยเลยคือแบบหอมธัญพืชนะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีรสชาตินัวๆเค็มๆเราเพิ่มความหอมเห็ดหอมเข้าไปอีกที่สำคัญตัวเนี้ยสูตรเจด้วยดีต่อสุขภาพ ใครอยากลองกินซอสผัดผักรสเห็ดหอมสูตรเจนะครับอันนี้ไม่ใช่ช่วงกินเจก็กินได้นะครับ ในตะกร้าได้เลยครับ